เป็นวิชาการที่ต่างจากวิชาการกระแสหลัก เป็นโพธิวิชาลัย เป็นชื่ออื่นๆที่กระจายไปทั่วทั้งประเทศ เพื่อร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับชุมชน สู่ชุมชนพอเพียงที่ยั่งยืนตามที่รัฐบาลมุ่งหวังขอบคุณมากครับ
ภาคีที่ 4 นะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับ ภาคเอกชน ตัวแทนก็คืออาจารย์ไพบูลย์วัฒนสิริธรรมนะครับ ท่านประธานที่ปรึกษา สถาบันธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ ท่านอดีตรัฐมนตรีนะครับ สีแดงฮะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี และท่านผู้มีเกียรติเพื่อนๆที่เคารพทุกท่านครับ มีสีเหลืองแล้วก็ต้องมีสีแดงนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาเป็นหลักการ ที่จะช่วยชุมชนได้จริง ให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ สามารถเจริญก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง ได้อย่างยั่งยืน เป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้ว ในหลายต่อหลายกรณี ธุรกิจ สามารถจะมีบทบาท ในการร่วมมือ และสนับสนุนชุมชน ทั้งในรูปแบบของการทำธุรกิจ และในรูปแบบของการ แสดงความรับผิดชอบต่อสังคม หรือ CSR Corporate Social Responsibility ซึ่งธุรกิจจำนวนมากทำอยู่ ฉะนั้นโครงการชุมชนพอเพียง จึงจะสามารถช่วยให้ ความร่วมมือและการสนับสนุน ระหว่างธุรกิจกับชุมชน ได้แพร่ขยายกระจายตัวไปอย่างกว้างขวางทั่วประเทศ ถ้าเราจะใช้ความพยายามร่วมกัน ทั้งเบญจภาคีและโดยการสนับสนุนทางนโยบายอย่างจริงจังและจริงใจจากรัฐบาลขอบคุณครับ
ภาคีสุดท้ายนะครับ ภาคีที่ 5 สีฟ้าละครับ ตัวแทนจากภาครัฐนะครับ ก็คือท่านดร.สุมิตรแช่มประสิทธิ์ครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานชุมชนพอเพียงนะครับ
กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีพระท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนร่างระเบียบของโครงการนี้ผมเดินทางไป หลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับไปขอความคิดเห็นจากข้าราชการ โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงอื่นๆที่ขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับได้ข้อแนะนำเยอะและก็มีข้อฝาก2ข้อ นะครับข้อที่1ก็คือถามว่าเอาจริงหรือเปล่า นะครับข้อที่2ก็คือถ้าเอาจริงกล้าเขียนลงไปในระเบียบแล้วก็ อย่าใจอ่อนนะครับวันนี้หัวหน้ารัฐบาลนะครับและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะครับ มายืนยันแล้วครับว่ารัฐบาลเอาจริงนะครับเมื่อ5ภาคีร่วมกันเอาจริง ทำชุมชนพอเพียงเมื่อพอเพียง ก็เลิกจนครับขอบคุณครับ
ท่านนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าเงิน 21,000 ล้านที่จะกระจายไป 8,808 ชุมชนจะได้เท่าไหร่นั้น อยู่ที่ท่านนี้นะครับหลักก็คือต้องยั่งยืนพึ่งตนเองและก็พึ่งกันเองนะครับ มาถึงช่วงเวลาสำคัญครับท่านผู้มีเกียรติครับหลังจากท่านนายกได้กล่าวเปิดงานแล้วตอนนี้ จะต้องรบกวนท่านนะฮะขึ้นมาทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับผมขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับพร้อมทั้งประธานคณะกรรมการบริหารโครงการ ท่านรองนายก korbsak นะครับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งนะครับเพื่อทำพิธีเปิดตัวโครงการชุมชนพอเพียงอย่างเป็นทางการนะครับ ท่านนายกอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับเอาละฮะ ตอนนี้เราจะเห็นนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้เวลานะครับท่านนายกจะดันสีเหลืองเข้าไปเอาละครับพลิกกลับมา เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะฮะ
เบญจภาคี ร่วมคิดร่วมพัฒนา และสนับสนุนการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ท่านนายกอยู่ก่อนนะครับ
ไปสู่การปฏิบัติให้กว่า 80,000 ชุมชนทั่วประเทศ เพื่อสร้างความพออยู่พอกินพอใช้อย่างยั่งยืน ด้วยโครงการ ชุมชนพอเพียง
นี่แหละครับ